สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับช่อง 1 1 Asia ไปที่รัฐกะเหรี่ยงกันต่อ ล่าสุดนะครับ กองพันทหารพม่าในเมืองไจโดน รัฐกะเหรี่ยง ได้ยอมมอบตัวต่อกองทัพกะเหรี่ยง KNLA หลังถูกตัดเส้นทางสนับสนุนมานาน ชี้การยอมจำนนของกองทัพถือเป็นความเสียหายครั้งใหญ่ต่อรัฐบาลเผด็จการทหารพม่า เรื่องนี้น่าสนใจไปติดตามกันดูครับ เมื่อวันที่ 16 มีนาคม 2567 สำนักข่าวชินวินนิวส์รายงานว่า กองพันทหารพม่าในเมืองไจโดน รัฐกะเหรี่ยง นำโดยพันเอกอองจอโซ ผู้บัญชาการกองพัน ได้ยอมมอบตัวเมื่อวันศุกร์ที่ 15 มีนาคม ต่อกองทัพปลดปล่อยแห่งชาติกะเหรี่ยง KNLA การยอมจำนนนี้เกิดขึ้นจากความสำเร็จในการตัดเส้นทางการสนับสนุนโดยกะเหรี่ยง KNLA ตั้งแต่ปลายเดือนมกราคมที่ผ่านมา แหล่งข่าวท้องถิ่นในรัฐกะเหรี่ยงรายงานว่า ฐานเผด็จการทหารพม่าประมาณ 60 นาย ในกองพันที่ยอมจำนนต่อ KNLA ในครั้งนี้ เมืองไจโดนตั้งอยู่ทางตอนใต้ของรัฐกะเหรี่ยง สำนักข่าวชินวินนิวส์รายงานเพิ่มเติมว่า การต่อสู้ทวีความรุนแรงขึ้นในพื้นที่ทินกันยีนอง ใกล้เมืองเมียวดี ซึ่งเป็นเมืองชายแดนติดกับประเทศไทย ในรัฐกะเหรี่ยงตอนกลาง และชี้ว่าการยอมจำนนของกองทัพพม่า ถือเป็นความเสียหายครั้งใหญ่ต่อรัฐบาลเผด็จการทหารพม่า และเน้นย้ำถึงความอ่อนแอที่เกิดขึ้นของกองกำลังรัฐบาลเผด็จการทั่วประเทศ